เรื่องเล่ากฎแห่งกรรมตอนที่หนึ่ง เรื่องกลับมาทวง วันที่กรรมกลับมาทวงพร้อมชีวิตของคนที่เขารักที่สุด สิ่งที่ทำวันนี้กำหนดชีวิตวันหน้า เรื่องเล่าของต้น ชายผู้ไม่เชื่อเรื่องเวรกรรม จนวันที่ทุกอย่างกลับมาทวงคืน ถ้าคุณเคยคิดว่าคนเลวบางคนก็รวยอยู่ดี คนโกงบางคนก็ไม่เคยถูกลงโทษ หรือทำดีไปก็ไม่ได้อะไร คุณไม่ได้คิดผิด แต่คุณกำลังมองแค่ตอนนี้ เพราะกรรมไม่ได้จ่ายคืนตามเวลาที่มนุษย์กำหนด มันไม่ส่งบิลรายวัน ไม่แจ้งเตือนเหมือนแอปธนาคาร แต่เมื่อถึงเวลา มันจะมาทวงคืนด้วยดอกเบี้ยที่คุณอาจจ่ายไม่ไหว นี่คือเรื่องจริงของชายคนหนึ่งที่เคยเชื่อว่าฉลาดกว่ากรรม และได้เรียนรู้บทเรียนเจ็บปวดที่สุดในชีวิตจากการกระทำเล็กๆในอดีตที่เขาคิดว่าไม่มีใครรู้ ผมไม่เคยเชื่อเรื่องเวรกรรมเลยครับ จนวันที่ผมต้องมานั่งมองแม่ตัวเองตาย ด้วยมือของคนที่ผมเคยหลอกเขาไว้เมื่อสิบปีก่อน ต้นชายหนุ่มหน้าตาดี ผิวขาวตี๋ มีรอยยิ้มที่ดูอบอุ่นจนใครก็ไว้ใจ เขามีวาทศิลป์ชั้นยอด พูดอะไรดูจริงจัง ดูฉลาด ดูน่าเชื่อ ไม่มีใครรู้เลยว่าภายใต้หน้ากากนั้น คือลูกชายของโชคชะตาที่เกลียดความลำบากยิ่งกว่าเกลียดความตาย ตนโตมากับบ้านไม้เก่าๆโทรมๆหลังตลาดสด ทุกเช้าได้กลิ่นปลาเค็มจากครัวข้างบ้าน ทุกเย็นได้ยินเสียงแม่ไอแห้งๆจากความเหนื่อยล้า หลังกลับมาจากงานเย็บผ้า เขามองชีวิตตัวเองด้วยความรู้สึกรังเกียจ ไม่ใช่เพราะแม่ไม่ดี แต่เพราะเขาอยากรวย โดยไม่อยากรอ ผมไม่อยากเป็นคนดีแล้ว จนเหมือนพ่อแม่ ผมอยากเป็นคนรวยที่ใครๆก็ต้องกลัว และนั่นคือต้นกำเนิดของสูตรลัดที่เขาสร้างขึ้นในหัว เขาศึกษาวิธีสร้างธุรกิจหลอกลวง ปลอมบริษัทออนไลน์ สร้างเพจปลอม ใช้รูปรีวิวปลอม จ้างนักแสดงมารับบทลูกค้าจริง เขาสร้างโครงการลงทุนทองคำแท่งที่อ้างว่าได้ผลตอบแทนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สาม เดือน คนแรกที่เขาเริ่มด้วยก็คือคนที่รู้จักใกล้ๆตัว รวมถึงพี่เอื้อย แม่ค้าขายข้าวเหนียวมะม่วงที่เคยให้ข้าวเขากินตอนสมัยเขายังเด็กๆ ผู้หญิงใจดีที่ไม่มีลูก แต่รักต้นเหมือนลูกชายคนหนึ่ง น้องต้น นี่มันมีแววจริงๆ คนมีอนาคต พี่เอื้อยพูดยิ้มยิ้ม ขณะยื่นเงินสองแสนบาทให้เขา เอาไป เอาไปต่อยอดเลยลูก แม่ไม่ใช้แล้ว เอาไปทำให้สำเร็จนะลูกนะ ต้นยิ้มรับอย่างอบอุ่น ขอบคุณด้วยน้ำเสียงซาบซึ้ง แต่ในใจกลับหัวเราะเยาะ โลกนี้มันง่ายกว่าที่คิด ในเวลาไม่กี่เดือน ต้นหลอกเงินจากผู้เสียหายรวมกว่า สามสิบ ราย มีทั้งแม่ค้า พนักงานออฟฟิศ ไปจนถึงครูเกษียณ เขาเก็บเงินทั้งหมดราว สิบห้า ล้านบาท แล้วปิดโทรศัพท์ บล็อกทุกช่องทาง หนีออกนอกประเทศทันที จากเด็กบ้านไม้หลังตลาด เขากลายเป็นคนในคอนโดหรูใจกลางเมืองฮ่องกง นั่งกินซูชิราคาเป็นหมื่น จิบไวน์กับหญิงสาวในไนท์คลับ เขาซื้อรถสปอร์ตไว้สามคัน ใช้ชีวิตหรูหราเหมือนเศรษฐีหนุ่มในหนังฮอลลีวูด เขามองภาพอดีตในความทรงจำแล้วยังหัวเราะออกมา พวกนั้นมันโง่เอง ใครจะไปช่วยคนโง่ได้หรอวะ เขาเริ่มเชื่อว่าเขารอดจริงๆ ไม่มีตำรวจ ไม่มีคดี ไม่มีใครตาม แม้แต่เวรกรรมที่แม่สอนก็ไม่มาเยือน เขาบอกกับตัวเองว่า กรรมหรอ ก็แค่คำปลอบใจของคนที่ไม่มีปัญญาสู้เท่านั้นแหละ แต่สิ่งที่ต้นรู้คือในโลกของกรรมไม่มีใครรอดพ้น เพียงแค่มันยังไม่ถึงเวลาเท่านั้นเอง มันเงียบ มันนาน มันไร้สัญญาณเตือน แต่เมื่อถึงวันนั้น มันจะย้อนกลับมาพร้อมดอกเบี้ยที่โหดร้ายยิ่งกว่าฝันร้าย และวันที่ว่ามันกำลังจะมาถึง สิบปีต่อมา ต้นกลับประเทศไทยใช้ชีวิตเงียบๆกับแม่ที่ป่วยติดเตียง เขาซื้อบ้านหลังเล็กๆให้อยู่ร่วมกันอย่างสงบ ทุกอย่างดูเหมือนจะรอด จนกระทั่งเย็นวันหนึ่ง ที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ชายแปลกหน้าในชุดส่งของมายืนหน้าบ้าน ใบหน้าหมองหม่นคล้ำแต่แววตาคมกริบ มีของมาส่งให้แม่นาย ของตอบแทนบุญคุณสมัยก่อน เขาพูดนิ่งๆ ต้นเปิดประตูรับด้วยความงงแต่ไม่ได้เอะใจอะไร แม่ของเขาก็นอนอยู่ใกล้ๆในห้องนั่งเล่น แล้วทันใดนั้น ชายคนนั้นชักมีดปลายแหลมออกมาจากเสื้อ เดินพุ่งตรงไปที่แม่ของต้น พร้อมตะโกนว่า นี่คือดอกเบี้ยของเงินที่แกโกงแม่ฉันไปเมื่อสิบปีก่อน เสียงกรีดร้องลั่นบ้าน ต้นพุ่งเข้าไปห้ามแต่ไม่ทัน เลือดไหลนองพื้น แม่ของเขาสิ้นใจในอ้อมแขนของคนที่เธอรักที่สุด ต้นทรุดลงทั้งร่าง โลกทั้งใบถล่มลงตรงหน้า เสียงในหัวดังซ้ำๆว่า ถ้าผมไม่หลอกเขา ถ้าผมไม่โลภ ถ้าผมไม่คิดว่ากรรมไม่มีจริง ผมก็คงไม่ต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ วันที่ผมต้องมานั่งมองแม่ตัวเองตายด้วยน้ำมือของคนที่ผมเคยหลอกเขาไว้เมื่อสิบปีก่อน แต่ในวันนั้นมันไม่มีคำว่าถ้าอีกแล้ว เรื่องของต้นเป็นเพียงหนึ่งในอีกหลายพันชีวิตที่อาจคิดว่าสิ่งที่ทำวันนี้จะไม่มีใครเห็น ไม่มีใครตาม แต่ความจริงคือ สิ่งที่ทำวันนี้กำลังเขียนอนาคตของคุณอยู่ กรรมไม่ใช่เรื่องของความเชื่อ แต่เป็นเรื่องของผล คุณโยนอะไรออกไปในโลก วันหนึ่ง โลกจะโยนของแบบเดียวกันกลับมา และแรงกว่าเดิม หากคุณกำลังยืนอยู่บนทางแยกของชีวิต และกำลังลังเลว่าจะโกงสักหน่อย หรือโกหกเล็กน้อย ขอให้คุณจำเรื่องของต้นไว้ให้ดี เพราะบางทีสิ่งเล็กๆที่คุณทำวันนี้อาจกลายเป็นฝันร้ายในวันข้างหน้า ที่คุณต้องชดใช้แม้ด้วยชีวิตของคนที่คุณรักที่สุด หลายคนอาจคิดว่าการทำเลวแล้วไม่ถูกจับก็รอด แต่ในทางธรรมะ กรรมไม่ต้องใช้ตำรวจ ไม่ต้องมีศาล ไม่ต้องมีพยาน เพราะกรรมคือพลังของการกระทำที่จะย้อนกลับมาเสมอ ไม่เร็วก็ช้า ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง การกระทำทุกวันนี้ไม่ใช่แค่สร้างผลลัพธ์ในตอนนี้ แต่มันจะค่อยๆปั้นชะตากรรมของวันพรุ่งนี้อย่างช้าๆ และแม่นยำ ไม่มีใครหนีผลกรรมพ้นได้ ไม่ว่าจะฉลาดแค่ไหน สิ่งที่เราทำในวันนี้ คือสิ่งที่เราต้องอยู่กับมันในวันข้างหน้า